สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง ดูเถอะหนูแม่รู้ดวง by Sonia นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีใดที่ดวงเด่นดวงดังนะคะ แล้วก็มีความสมหวังนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาผ่านเข้ามาชมวิดีโอชุดนี้นะก็ สมหวังตามความตั้งใจนะคะ ตามที่ไพ่ที่โซเนียเปิดได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะมาดูเลยว่าราศีแรกที่ดวงชะตาเด่นนะคะ โดยมาจากในเรื่องของกิจการการงานนะคะ ก็จะเป็นชาวราศีธาตุดินนะคะ มังกรกันพฤษภนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันมังกรกันพฤษภนะ แต่เด่นจะเป็นชาวราศีกันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกิจการการงาน เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ มูนี่นะคะ มูนี่ที่เข้ามานะคะ เป็นมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะ มูนี่ที่เข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนเยอะมากเลย จะเด่นเกินราศีกันนะคะ ในช่วงนี้เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆนะ ก็นะคะ ชาวราศีกันนะคะหรือชาวราศีมังกรนะคะพฤษภเนาะก็จะลดหลั่นตามเปอร์เซ็นต์นะคะลงไปเนาะตามหน้าไพ่นะคะ ชาวราศีกันจะเด่นสุดนะคะรองลงมาจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะแล้วก็ชาวราศีพฤษภเนาะในช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่า เป็นช่วงของการแบบดูความคืบหน้าละกันเนาะก็คือจากที่การที่เราลงทุนลงไปเนี่ยลงทุนลงแรงหรือว่าได้มีการประกอบธุรกิจส่วนตัวในเรื่องของการงานของคุณนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเด่นในสำหรับผู้ประกอบการเนาะ ก็ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปหรือสิ่งที่คุณได้ทำลงไปเนี่ย มันก็เกิดผลนะคะเกิดผลตอนนี้เป็นช่วงของการแบบผลิดอกออกผลเนาะ แล้วก็ การเงินมันมูนี่เนี่ยก็ ส่งผลให้คุณเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดได้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าจะนำจำนวนมูนี่ตัวนี้นะคะไปลงทุนต่อหรือว่า เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับการขายที่ขายทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะสำเร็จผลตามที่ตั้งใจไว้นะคะจะมีคนเข้ามาสนใจนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นี่จะเด่นเนาะ หรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์อะไรอย่างนี้นะคะหรือทำที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกแบบงานหลังบ้านโปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้นะคะก็จะเด่นเช่นเดียวกันนะคะก็จะบอกว่า คุณไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะงานยุ่งมากนะคะ งานยุ่งมากก็จริง แต่ว่าคุณก็ได้เงินเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ มีกำไรที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าการลงทุนของคุณมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่คุณลงแรงนะคะ เท่าที่ซอนญ่าดูจากในไพ่นี้คุณลงแรงซะมากกว่านะคะ การลงทุนด้วยมูนี่ของคุณเนี่ย เหมือนมันจะเป็นอารมณ์เหมือนเสือนอนกินอะนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาในลักษณะเนี้ยจะเป็นลักษณะคนที่ ลงแรง ไปโดยที่ไม่ต้องใช้มูนี่เยอะ เนาะ และมันเลยทำให้ success สำเร็จสมหวังขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือ คุณจะได้กำไรเข้ามามากนะคะ คุณได้กำไรเข้ามามากในส่วนตรงนี้เนาะ จะบอกว่าตอนนี้ก็คือนอกจากการส่งผลจากการงานของคุณแล้วเนี่ย มันยังมีดวงหนุนมาอีกในเรื่องของดวงโชคลาภ นะคะ ดวงชรเนี่ยจะเด่นมากๆเลยนะ ชาว ราศีมังกรกันพฤษภนะคะ แต่เด่นๆจะเป็นชาวราศีกันเนาะ เนี่ยคุณลงทุนลงแรงไปเนี่ย ตอนนี้นะคะ มันโอเคมัน work แล้วนะคะ เนี่ยชอรอขึ้นนะคะ ชอรอขึ้นเต็มที่เลย เนาะ วัฏจักรนะคะ วัฏจักรของชีวิตนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีนี้นะ ก็ใครที่ผ่านมานะคะ ก็รับคำทำนายไปนะ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดการดูดวงนะคะ ใน ลักษณะต่างๆ หรือชาวราศีอื่นๆนะคะ ก็ติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็ กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์กันไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอชุดหน้านะคะ สำหรับวันนี้สัญญาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ